ค่ะยินดีต้อนรับชาวพิจิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงของช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นดวงความรักรายเดือนนะคะของคุณพิจิกนะคะ ก็เป็นดวงความรักรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวพิจิกทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะดวงรายเดือนจะมีไพ่พิเศษให้นะคะ เช่นเคยก็คือไพ่ป๊อกนะคะ มีให้สามใบนะคะ อาจจะเกี่ยวกับความรักหรือว่าจะเป็นพลังงานทั่วไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มอ่านในส่วนของ คนโสดนะคะ ที่มีคนคุยนะคะ หรือว่ามีประเด็นความรักนะคะ แจ้งนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยเมย์จะอ่านคำทำนาย Angels นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดมีประเด็นเนี่ยคุณดูความดวงความรักของคุณจบแล้ว คุณสามารถที่จะ forward ไปข้างหน้านะคะ เพื่อรับฟังคำทำนายของ Angels ได้ในท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์เริ่มคำทำนายสำหรับคนโสดมีประเด็นเลยนะคะ ไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณนะคะ คุณพิจิก ใบที่สองหมายถึงบทสรุปความรัก ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณพิจิกคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ก็ ถ้าใครได้ดูดวงมาแล้วนะคะสำหรับช่อง เมเม่ Channel จะพอทราบว่า ดวงความรักไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่สำหรับ ชาวพิจิกเนาะก็มีเรื่องไม่ลงรอยกันออยู่ แบบเป็นครั้งคราวนะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็สะดุด เดี๋ยวก็กลับมาไม่เข้าใจกันอีกอะไรประมาณนี้ ทีนี้เดือนที่แล้วเนี่ยเมย์จับ energy ของรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวในเดือนนี้เมย์ก็จะอ่านให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออ่านในเชิงของทั่วไปก่อนนะ ที่ไม่เกี่ยวกับคนที่มีประเด็นรักสามเศร้านะคะ โอเค เอ่อเดือนนี้นะ คุณพิจิกมีพลังงานของ The Hermit นะคะ อ่าขออ่าน The Hermit ก่อน ก็คือตอนนี้คุณเหมือนกับต้องใช้ความคิดนะคะ ทบทวนนะ หรือว่าจะหมายถึงคุณอยากจะปลีกตัวอยู่กับตัวเองนะ เพื่อพักจากปัญหาทุกอย่าง หรืออาจจะเป็นปัญหาความรักก็ได้ที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันกับคนคุยอะนะคะ คุณอาจจะอยากอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองก่อนนะ มีความคิดที่จะ เอ่อจำศีลนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้แบบไปอะไรกับเขามากนะ ไม่ว่าจะมีปัญหากันมากน้อยแค่ไหน คุณก็ยังอยากที่จะอยู่กับตัวเองก่อน มีพลังงานของไพ่ ห้าดาบนะคะ เข้ามานะ อาจจะมีการ ไม่เข้าใจกัน จะมีการเถียงกันนะคะ ระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนาะอืมเลยทำให้คุณอาจจะอยากที่จะปลีกตัวมาอยู่คนเดียว แต่ก็ยังมีพลังงานของ The Fool นะคะ ที่กลับหัวเข้ามาด้วยก็แปลว่าตอนนี้ เหมือนคุณกำลังใช้เวลาคิดทบทวนนะคะว่าเออที่ผ่านๆมาระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย เอ่อมันมีประเด็นปัญหา มันมีความไม่เข้าใจกันอะไรยังไง แล้วจะแก้ไขได้ไหม แล้วก็ณตอนนี้เนี่ย ถ้าถามว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อพัฒนาไปต่อ หรือว่าจะตัดสินใจหยุด หรือว่าพัก หรือว่าลดความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ เพียงแค่เหมือนอยากอยู่กับตัวเองนะ อาจจะปลีกวิเวกมานิดหน่อย อาจจะไม่ได้ ค่อยเท็กซ์ค่อยโทรหากันเหมือนกับในช่วงก่อนนะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนพลังงานของคุณ ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขานะ มี King of Wands นะคะ กับหัวนะคะ ก็มีหกคทากับหัวนะคะ สิบคทากับหัว ไพ่กับหัวหมดเลย และเป็นไพ่คทาหมดเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเมย์อาจจะเหมือนกับที่เมย์เคยอ่านให้ในหลายๆคลิปเนาะว่า มีความรู้สึกว่าคู่ของคุณอาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยคล้ายๆนะ เขาอาจจะลัคนาที่เกี่ยวกับธาตุไฟนะคะ เขาจะเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะคะ เก่งนะเอ่อมีความดื้อดึงนะคะ ตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะ King of Wands กับหัวเนี่ยนะ เขาค่อนข้างมีความคิดเป็นของเขาเอง แล้วก็ดื้อนะ เอ่อ ในที่นี้เรากำลังอ่านเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เมย์จะพยายามอ่านให้กระชับที่สุดนะคะ เพราะไพ่เยอะมากวันนี้ ก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่ก็ตามอ่ะที่คุณเถียงกันที่คุณไม่เข้าใจกัน มีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างคิดว่าเขาถูกนะ แล้วเขาก็มั่นใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยณช่วงนี้มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็คือไปทางหนึ่งคุณก็ไปอีกทางหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเก็บตัวแต่เขาอาจจะออกประชดประชันนะคะ แต่ว่าถามว่าเขารู้สึกยังไงตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชนะหรืออะไรนะการที่ว่าทะเลาะกันหรือว่าห่างๆกันไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขา ไม่ไม่ได้แบบว่า รู้สึกดีที่ได้ ห่างจากคุณน่ะนะคะไม่ใช่ว่าสะใจที่แบบว่าโอ๊ยทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ไม่นะคือเขาก็รู้สึกแย่เขาก็รู้สึกว่าเขาสูญเสียเหมือนกันแล้วก็เนี่ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขามีสิบคทากับหัวไม่มองว่าเหมือนตอนนี้เขาเริ่มจะถอดใจแล้วนะคะในในส่วนของคนคุยอ่ะเพราะว่า เหมือนกับปัญหาของคุณสองคนมันแก้ไม่ตกนะ นะคะปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ลงรายละเอียดเนาะในแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ก็แล้วแต่เลยแต่ว่า ถามถึงสภาวะจิตใจของคนคุยเนี่ยตอนนี้รู้สึกท้อใจนะ คทาปกติถ้าตั้งตรงเนี่ยสิบคทามันจะหมายถึงเอ่อ ภัยค่ะพอดีเมื่อกี้ต้องหยุดคลิปชั่วคราวค่ะสิบคทาตั้งตรงเนี่ยหมายถึงเอ่อคนที่ พร้อมที่จะแบบแบก อุปสรรคฟันฝ่าอุปสรรคแบกภาระต่างๆไปให้ถึงเส้นชัยก็คือว่าต่อให้ความรักครั้งนี้มันจะยากลำบากแค่ไหนมีอุปสรรคเยอะแค่ไหนก็คือพร้อมที่จะไปเพราะว่ามองเห็นชัยชนะ เนี่ยอยู่ไม่ไม่ไม่ไกลแล้วอะนะคะพร้อมจะเดินต่อแต่ทีนี้พอมันกลับหัวมันหมายถึงว่าเหมือนเขาท้อแล้วเขาก็อยากจะเท ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทิ้งอ่ะถึงแม้ว่าจะลงทุนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะคุยกันมานานแค่ไหนแล้วแต่ก็รู้สึกท้อแล้วรู้สึกอยากเบรกอยากพักแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมีมีความคิดแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่ว่า คึกคะนองอยากจะเทคุณหรืออะไรไม่ใช่นะคือมันเป็นเหมือนกับว่าปัญหาที่สะสมมานานทำให้ท้อค่ะนะเพราะเขาเป็นหกคทาที่กลับหัวนะคะเขาไม่ใช่ผู้ชนะนะคะ อืม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้แพ้ด้วยซ้ำอ่ะคือเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้อะไรจากตรงนี้อ่ะนะคะคือหมายถึงว่าอาจจะ อาจจะเรื่องที่คุณทะเลาะกันมันทำให้แบบว่าไม่ได้ดั่งใจเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียใจรู้สึกว่าเขาไม่พอใจแล้วเขาก็อยากที่จะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือฉันไปแล้วนะอะไรแบบนี้อาจจะเป็นการประชดประชันนะคะประมาณนี้แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกลึกในใจอ่ะนะไอ้ลักษณะนี้คือยังมี feeling ยังมีความรักความ ห่วงใยกันอยู่นะยังไม่ได้แบบว่าตัดขาดแบบขาดไปเลยอะไรแบบนั้นนะคะเพียงแต่มันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนคนทะเลาะกันแล้วอยากที่จะต่างฝ่ายต่างอยู่ห่างๆกันมากกว่าเนาะ แล้วก็ พลังงาน บทสรุปความรักนะคะมี King of Cups นี่ไง ที่เมย์บอกนะว่ามันยังมีความรักกันอยู่นะคะระหว่างคุณสองคนน่ะนะยังไงมันก็เป็น เอ่อไพ่ถ้วยอะค่ะแล้วเป็น King ด้วยก็คือลึกๆในใจคุณสองคนรู้แหละว่าคุณก็เป็นคู่กันน่ะนะ คุณกับคนคุยอ่ะคุณรู้ว่าคุณสองคนสามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปให้ไกลกว่านี้ได้ มีความรักมีความห่วงใยแบบผู้ใหญ่นะอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้แต่ไม่รู้ด้วยอุปสรรคอะไรนะคะทำให้คุณสองคนจะต้องแบบมีอันต้องแบบไม่เข้าใจกันแล้วก็มีปัญหากันนะนะตอนนี้ก็มี energy ของสี่เหรียญมี energy ของสองดาบคือไอ้สี่เหรียญกับขวดนั่นแปลว่าเหมือนไม่อยากจะแบกอะไรต่อไปแล้วอะนะคะถ้าเกิดว่าขึ้นมาอย่างนี้แล้วไม่มีสองดาบเนี่ยเมย์ก็จะตีความว่า อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอยากจะเลิกจริงๆอ่ะอยากจะแบบว่าไม่อยากแบกภาระตรงนี้แล้วอยากจะเจรจาคุยขอยุติความสัมพันธ์อะไรแบบนี้แต่พอมันมีสองดาบมาคู่กันอย่างเงี้ยมันก็หมายว่าก็มันยังลังเลอยู่อะค่ะคือยัง ยังไม่สามารถตัดสินใจที่จะละทิ้งความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้อะยังตัดสินใจไม่ได้ทั้งที่ในใจอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อยากจะหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยนะประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่มาก่อนเลยก็คือไพ่ใบนี้คือ King of Cups คือความรักที่มีให้กันนะคะระหว่างคุณสองคนน่ะมันยังมีอยู่ไงนะดังนั้นแหละก็เลยอยู่ในสภาวะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ทั้งคู่แต่ตอนนี้อาจจะ แน่นอนนะคะมีการมึนตึงใส่กันประชดประชันแล้วก็ เอ่อ ไม่ค่อยมา คลุกคลีกันเท่าไหร่บางคู่อาจจะพักการคุยไปเลยอาจจะเป็นการงอนอาจจะมีการบล็อกกันชั่วคราวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ถ้ามันร้ายแรงขนาดนั้นนะคะโอเค ก็เดี๋ยวทีนี้ตามสัญญาเมย์จะอ่านในส่วนของคนที่มีปัญหารักสามเศร้าให้นะคะ สำหรับคู่ไหนนะคะที่มีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้เนี่ย เอ่อจะเห็นได้ว่านะเอ่อเมย์ก็ต้องขออ่านไปตามหน้าไพ่นะคะเพราะว่าทางฝั่งคุณเนี่ยมี ไพ่ห้าดาบเนาะเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่คุณพิจิกอาจจะมีแฟนเก่าติดต่อมาหรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวเนาะ เอ่อทำให้เอ่อคนคุยของคุณเนี่ยเขารู้ว่า พอมีคนอื่นเข้ามาเขาก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเดินจากคุณไปอะนะคะนะคะเนี่ยหน้าไพ่แบบนี้นะคะ สิบคทากับหัวนะคะ หกคทากับหัวก็แปลว่ารู้สึกพ่ายแพ้แล้วก็อยากที่จะไปจากชีวิตคุณซะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะอืมเกิดการประชดประชันนะคะ King of Wands กับหัว ตัวคุณนะคะเมื่อรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมีการ โป๊แตกจับได้นะคะว่ามีการคุยซ้อนคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะคุณก็อยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวอ่ะตอนนี้คุณรู้สึกกลุ้มใจยังตัดสินใจไม่ได้ไม่สามารถเริ่มต้นได้คือทางทางคนคุยเนี่ยเขาก็เหมือนเด็ดขาดแล้วแหละว่าเขาไม่อยากจะไปต่อแต่ตัวคุณไม่สามารถที่จะ เอ่อคิดได้ว่าดีแล้วที่เขาแบบไปแล้วคุณจะไป มีความสัมพันธ์มีคอมมิตเมนต์กับอีกคนนึงที่เข้ามาในความสัมพันธ์คุณก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นดังนั้นตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณก็คือไม่ได้ติดต่อกับคนใหม่ที่เข้ามาด้วยอะนะหรือว่าแฟนเก่าที่กลับมา แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับคนคุยปัจจุบันด้วยค่ะเหมือนคุณต้องแบบขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อนด้วยความแบบ ไม่สบายใจอะนะคะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะเรื่องราวของความรักสามเศร้าครั้งนี้นะทีนี้พลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะคุณพิจิกนะแล้วก็ชาวสองนะคะบอกไว้ก่อนนะอาจจะเป็นฝ่ายนี้ก็ได้ที่มีคนคุยมากกว่า หนึ่งคนเนาะโอเคทีนี้บทสรุปความรักสำหรับรักสามเศร้านะคะเนี่ย มีพลังงานของการอยากที่จะเลือกนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าสี่เหรียญตั้งตรงหมายถึงอยากเก็บเอาไว้ทุกคนเนาะพอมันกลับหัวก็คืออยากเลือกอยากตัดสินใจแล้วนะคะแล้วก็นี่มีเอ่อสองดาบขึ้นมาคือเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องคิดไต่ตรองตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะเลือกใครนะซึ่งเมย์มองว่าคุณนะอยากเลือกคนนี้แต่ว่าเขานี่สิเขาจะยอมรับคุณกลับหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ทราบต้องลุ้นเอาเองนะคะเพราะว่าเขาโกรธแล้วก็รู้สึกท้อแท้ใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากยืดเยื้อนะคะแล้วก็มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรแบบนี้นะแล้วก็เนี่ย King of Cups หมายถึงว่าจริงๆคุณมีความรักความจริงใจนะคะให้กับ คนคนหนึ่งนะที่คุณจะเลือกอ่ะซึ่งเมย์มองว่าน่าจะเป็นคนที่คุณมองว่าเป็นคนคุยของคุณในในหน้าไพ่นี้แหละนะคนที่คุณคิดถึงอะแหละนะ ก็สมมุติถ้าเกิดว่า energy สลับกันถ้าเป็นฝ่ายคนคุยอ่ะก็คือเขาอยากเลือกคุณนะคะคุณพิจิกนะสำหรับคนมีปัญหารักสามเศร้าเนี่ยเมย์ก็อ่านให้รวมๆก็คือว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ไปเกเรมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย ใจลึกๆแล้วอ่ะคุณสองคนเนี่ยก็คือไม่ว่าใครก็ตามที่ไปมีคนอื่นนะอยากเลือกกันและกันอ่ะถ้าเกิดว่าแฟนคุณอ่ะเขาไปไปมีกิ๊กเขาก็อยากเลือกคุณแต่ไม่รู้คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าส่วนถ้าเป็นคุณไปมีกิ๊กเนี่ยคุณก็อยากจะเลือกคนที่คุณคุยด้วยที่เป็น number one ของคุณแต่ว่าคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้โอกาสคุณหรือเปล่านะคะก็นั่นแหละค่ะนะเมย์เคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรามี คนรักเนี่ยอยากให้เราอยู่โฟกัสอยู่ที่คนคนเดียวเนาะพอถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาคนอื่นมาสอดแทรกเนี่ยมันก็จะเกิดลักษณะเนี่ยค่ะในบางท่านเนี่ยอาจจะโชคร้ายขนาดว่าไอ้คนที่เข้ามาก็ไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ก็คือความ สนุกคือคะนองไปความหลงผิดไปชั่วคราวแล้วแบบกลายไปว่าจับพลัดจับผลูต้องไปลงเอยกับคนที่เราไม่ได้รักอ่ะโอ้โหเนี่ยทุกข์นะคะนั่นแหละ ก็เลยเตือนไว้ว่าอย่าดีกว่านะคะคบใครก็คบไปทีละคนเนาะ โอเคทีนี้เมย์ขออธิษฐานให้จักรวาลเปิดไพ่ให้เมย์เพิ่มมาขยายเนาะด้วยความเป็นห่วงคุณพิจิกนะคะว่ามันจะเป็นยังไงก็ไพ่สองใบนี้มาไปส่วนขยายนะก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะในความรักแล้วก็คุณจะได้รับความรักนะคะที่ดีนะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะในที่นี้เนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าคุณพิจิกจะเลือกเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่กับคนเก่านี่แหละถ้าเกิดว่าเขากลับมานะคะแบบดีๆนะโอเคประมาณนี้ให้คุณสบายใจว่าในอนาคต หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะลงเอยแล้วก็ได้ความยุติธรรมด้วยนะคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณโดนใครเอาเปรียบนะคะประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเมย์ ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าคนที่คบกันมาอยู่กินกันมานานแล้วนะคะ เดือนนี้อ่าก็ ต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วเนาะมีมีปัญหานะคะมีการงอนกันมีอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้มาเดือนนี้เนี่ยทางฝั่งคนรักเนี่ยเป็น King of Wands กลับหัวนะมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกจะ แข็งนะแข็งกร้าวขึ้นนะคะจากที่เขาอาจจะเคยอ่อนๆกับคุณแต่ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะแข็งกร้าวแล้วก็เหมือนเรียกร้องความ เอ่อสิทธิของเขามากขึ้นน่ะนะคะถ้าเกิดว่าคุณอาจจะ ให้ความรักเขาน้อยให้เวลาเขาน้อยเขาก็อาจจะแบบว่ามีการประชดประชันมากขึ้นนะคะเนี่ยมี energy ของหกคทาแล้วก็สิบคทากับหัวมันมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกน้อยใจอย่างขั้นสุดแล้วก็อยากจะเททุกอย่างทิ้งอยากจะแบบไม่เอาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่นะฉันจะไปจะไปแล้วนะจะอย่างงู้นจะอย่างนี้อะไรเงี้ยมีการเรียกร้องนู่นนี่นั่นมากขึ้นดังนั้นคุณจะเห็นพฤติกรรมของสามีหรือภรรยาคุณเนี่ย เขาจะขี้งอนแข็งกร้าวแล้วก็อาจจะทำอะไรประชดประชันเป็นไปได้นะคะหรือถ้าในทางกลับกันเนี่ยถ้าเขาเป็นฝ่ายเกเรเนี่ยเดือนนี้เขาจะเกเรมากขึ้นเขาจะทำอะไรแบบไม่เห็นหัวคุณมากขึ้นน่ะประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งคุณ ตอนนี้คุณเป็น The Hermit นะ มีห้าดาบ แล้วก็มี The Fool ตัวคุณเองอะนะคะ ก็เหมือน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เฉยเฉยเฉยชาใส่คู่นะ แล้วทำให้คู่น้อยใจอะตอนนี้คุณก็คือคุณก็ยังเฉยเฉยอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกรำคาญด้วยซ้ำอะนะคะ คุณเป็น The Hermit คุณมีห้าดาบนะ ก็คือมีการทะเลาะกันแหละ ในเดือนนี้พฤศจิกายนนะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในคนที่มีคู่แล้วเนี่ย จะมีการผิดใจกัน มีการเถียงกัน มีแบบไม่เข้าใจกันต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้ คุณอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่อยากไป ยุ่งวุ่นวายกับเขาอะไม่ว่าเขาจะยังไงคุณก็คือปล่อยเขาไปนะ อยากจะอะไรหงุดหงิด หรืออยากจะประชดอะไรปล่อยไปเลยนะ ตอนนี้ฉันอยากจะอยู่ของฉัน แล้วก็มี The Fool กลับหัวก็คือคุณก็ไม่ได้อยากจะไปเคลียร์ ไม่ได้อยากจะไปแบบปรับความเข้าใจหรืออะไร แต่ถามว่าคุณอยากจะทิ้งเขาไหมไม่ คุณยังอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าอยากอยากอยู่คนเดียวนะคะ คือไม่อยากวุ่นวายอะค่ะ คุณเป็นคนรักสงบนะ ไม่ไม่ได้แบบว่าเวินเวอร์ไปตามคู่ว่าเออเขาอารมณ์ร้อนคุณก็ไม่ได้ไปร้อนตาม คุณอาศัยความนิ่งนะคะ คุณธาตุน้ำนะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปความรักนะคะ มี King of Cups นะคะ มีสองดาบ แล้วก็มีสี่เหรียญกลับหัวนะ ก็ ลึกๆนะคะอ่ะอ่านของดีๆให้ก่อนละกัน King of Cups คือคุณสองคนน่ะ มีความรัก มีความห่วงใยให้กันเหมือนเดิมนะ ยังมีความรักเหมือนเดิมในชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ย ไม่ต้องไป worry อะไรมาก ไม่ต้องแบบ ต่อให้มันมีอุปสรรค ต่อให้มีความไม่เข้าใจ ทะเลาะกันเถียงกันยังไงในเดือนนี้ ยังไงก็คือยังรักกันอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วอะนะ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจแหละนะ เออมีสี่เหรียญก็คืออาจจะมีการตัดสินใจ ละทิ้งอะไรบางอย่าง ไม่มองว่ามันเป็นละทิ้ง การที่เถียงกัน อาจจะมีประเด็นอะไรที่คุณเถียงกันอยู่ตอนนี้ไม่เข้าใจกันนะนะ คุณน่าจะต้องมีการตัดสินใจที่จะว่าหยวนหยวนกันนะนะ ที่ทะเลาะกันอยู่อะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินก็ได้อย่างเงี้ย อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะเอาเงินไปลงทุน แล้วคุณไม่เห็นด้วย แล้วก็อ่าก็เลยต้องตัดสินใจว่าโอเค ยอมก็ได้หรืออะไรแบบนี้ นี่ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากแหละ แต่คุณก็จะตัดสินใจเสียสละนะ จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตัดสินใจเสียสละ เพื่อที่จะยุติ ความทะเลาะกันเนี่ยนะ ความขัดแย้งอะนะคะ ประมาณนี้ สุดท้ายแล้วความรักจะเอาชนะทุกอย่างนะคะ ก็สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย เมเวลาเมอ่านไพ่เนี่ยเมจะอ่านไพ่ในลักษณะที่ รอมชอมมากกว่า ยกเว้นคู่ไหนที่ ปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันหนักจริงๆ ซีเรียสจริงๆเนี่ยนะคะ ก็ จะตีความไปอีกในในแง่ที่แบบว่าถ้าซีเรียสมากก็คืออาจจะต้องถึงขั้นตัดสินใจที่ว่าจะ หย่าร้างกันหรือว่าจะ Separate นะแยกกันอยู่ก่อนเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะไม่ไหวแล้วแต่ว่าที่ที่ที่เรารู้ก็คือว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจในเรื่องนี้นะอาจมีการพูดคุยเพราะว่า ปัญหาต่างๆที่แบกมามันอาจจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะแต่เมย์มองว่าจะไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นเลิกกันหรอกเพราะว่าไพ่ King of Cups เนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความรักที่ ความผูกพันที่มันยังยังแน่นหนาอยู่อะยังไม่ใช่แบบ ไพ่สิบดาบไพ่ Tower อะไรเงี้ยเมย์ยังมองว่าต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนผิดใจกันแค่ไหนก็ยังอยู่ด้วยกันค่ะนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการคิดเท่านั้นเองเพราะว่ามีการแยกกันนะก็คือไม่ยุ่งกันอะนะในเดือนนี้ทะเลาะกันบ่อยก็เลยเหมือนห่างๆนิดนึงประมาณนี้นะคะโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สมรสแล้วแล้วมีปัญหารักสามเศร้าเมย์แนะนำให้คุณกลับไปดูในส่วนของไพ่คนโสดมีประเด็นนะเมย์ทำนายไว้ละเอียดแล้วในส่วนรักสามเศร้านะคะก็ขอบคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะช่วยไปดูตรงนั้นเพราะว่าเมย์ไม่อยากอ่านในส่วนของคนสมรสแล้วเนาะรักสามเศร้าไม่สนับสนุนนะคะ โอเคค่ะอ้าวเดี๋ยวอ่านเสริมให้นิดนึงนี่ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ขยายที่เมย์ขอจักรวาลนะคะว่าชีวิตสมรสมันจะเป็นยังไงในอนาคตนะก็มีไพ่ Ace of Pentacles แล้วก็ Justice นะคะนี่ไงเมย์ถึงบอกว่าคุณสองคนน่ะจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงอะนะคะก็มันจะจบลงด้วยดีนะก็คืออาจจะคืนดีกันหรือว่าถ้าสุดๆแล้วต้อง แยกทางกันจริงๆก็จะได้รับความยุติธรรมอะค่ะก็จะตกลงกันได้ทุกเรื่องนะคะก็จะแบบเหมือนเลิกกันก็จริงแต่ว่ายังคงเป็นกัลยาณมิตรกันอยู่ได้จะไม่ได้แบบหนักมากนะคะโอเคก็ให้สบายใจไว้นะว่ามันจะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้วทุกข์เนี่ยแยกกันอยู่อาจจะดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของไพ่โป๊กเกอร์นะคะไพ่พิเศษสำหรับรายเดือนนะ ค่ะ หน้าไพ่ขึ้นมีก็มีความทุกข์มาเลยนะคะก็ใช่อะนะตอนนี้ก็ทะเลาะกันอะเนาะเดือนนี้นะสิบดอกจิกก็หมายถึงความทุกข์แต่ว่าไม่ต้อง worry ไปนะสอดคล้องกันกับไพ่สองใบนี้เลยก็คือว่าความทุกข์ตรงนี้ไม่ได้จะอยู่คุณตลอดไปนะเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะในเดือนนี้นะ แล้วก็ ส่วนของแจ็คนะคะแจ็คโพดำเนี่ยหมายถึงว่าตอนนี้อาจจะต้องมีพลังงานของการ สื่อสารกันหน่อยพยายามจะสื่อสารกันให้เข้าใจอะค่ะนะอาจจะหมายถึงส่วนของการง้อกันเลยก็ได้นะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยผิดใจกันมากๆอาจจะต้องมีการง้อกันประมาณนี้นะคะ ก็ยากนิดนึงเพราะว่า ส่วนที่ไม่เข้าใจกันมันค่อนข้างหนักนะก็เอาใจช่วยนะคะ หกโพธิ์ดำเนี่ยหมายถึงการต้องใจเย็นเพื่อให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปเองโดยธรรมชาติคืออย่าไปเร่งเวลาอย่าไปคาดคั้นอะไรนะในความสัมพันธ์ก็คือ เอ่อจักรวาลอยากจะแนะนำอะค่ะให้ให้ปล่อยให้อะไรอะไรมันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะแล้วเดี๋ยวมันปัญหามันจะไปหมดไปเองอะ สอดคล้องกันกับไพ่ tarot นะคะ ขอไพ่คำแนะนำค่ะ โอ้วันนี้อ่านยาวเลยต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะเมย์ไม่ได้ตั้งใจจะอ่านยาวหรอกแต่ว่าไพ่มันเยอะนี่ไงเนี่ย New Love ขึ้นอีกแล้วเนี่ยเมย์ถึงบอกว่า เมย์เอ่อไม่ได้ตั้งใจจะอ่านในเรื่องของมือที่สามเลยนะแต่ว่า ในเดือนนี้แล้วก็เดือนที่แล้วไม่ทราบว่าเป็นอะไรในจี้ของมือที่สามมันมาแรงจริงๆอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ไม่มีปัญหามือที่สามไม่ต้องชมตรงนี้เลยนะอันนี้อ่านให้สำหรับคนที่มีปัญหามือที่สามนะคะเนี่ยตรงนี้เนี่ย New Love และ Unrequited Love คุ้นๆมากเลยนะคะมันเคยขึ้นในราศีอื่นมาก่อนด้วย ก็คือว่าที่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มีปัญหามีคนสอดแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเอ่อมีคนนึงแหละเริ่มเอาใจออกห่างฝ่ายหนึ่งอะนะคะในส่วนของคนโสดที่มีประเด็นอะนะคะที่ยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์กันอะก็คือเหมือนไปปันใจให้คนใหม่ที่เข้ามาหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่เข้ามากับเข้ามาก็ได้นะก็คือเหมือนคุณแบบ หลุดไปอะโลเลไปอะนะคะเลยเลยเลยทำให้เกิดอาการมีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาเมย์บอกแล้วว่าเราต้องหนักแน่นนะเวลาเราคบใครเราต้องแบบโฟกัสอยู่ที่คนคนเดียวดังนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยมัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่โดนนอกใจให้คุณรู้เลยว่าที่ที่เอ่อคนคุยของคุณเขาแบบแกว่งไปก็เพราะว่ามันมีคนใหม่เข้ามาแล้วทำทำให้เขาเกิดรู้สึกว่าเขาสนใจคุณน้อยลงอะค่ะนะก็คือมันเป็นความ เขาเรียกอะไรนะความลังเลอะไรอย่างเงี้ยจะแค่ชั่วขณะนะแต่จริงๆแล้วเขาอ่ะก็คือต้องเลือกคุณอยู่แล้วท้ายที่สุดเพราะว่ามันมี King of Cups นะคะคือเขายังรักคุณอยู่อ่ะแต่ว่าเขาแค่เหมือนกับเสียสมาธิไปอ่ะดังนั้นก็ ถ้าเกิดยังพอคุยกันได้นะคะให้เวลามันตัดสินดีกว่าเนาะเรื่องเนี้ยให้เวลาตัวเองให้เวลาเขาแล้วก็ให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปเองอย่างที่ไพ่คำแนะนำบอกนะคะหกโพธิ์ดำเนี่ยว่าเดี๋ยวเวลามันจะช่วยคลี่คลายปัญหาไปเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเฉลยออกมาเองว่ามันควรจะไปในทิศทางไหนเนาะดังนั้นตอนนี้ก็ใจเย็นๆก่อนนะยังไงเอาใจช่วยนะคะชาวพิจิกแล้วก็ชาวสองทุกท่านโอเคค่ะวันนี้เมย์ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เมย์นะคะก็มี จำนวนการรับชมที่ สูงพอสมควรที่แบบเมย์ก็ไม่ได้คาดคิดว่าในในช่องใหม่ๆจะมีคนมารับชมคำทำนายได้เยอะขนาดนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปด้วยนะคะค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ